มันช่างคุ้มคุ้มกับการรอคอย เหนื่อยไม่น้อยที่คอยเฝ้าเจอตั้งนาน โลกที่หมุนสร้างแต่ความแปรผัน เธอและฉันไม่พ้นต้องเปลี่ยนผันตาม จากไม่รักที่ซึ้งกลับเป็นรักที่ช้ำมีแต่ความเสียใจเสียใจ คำว่ารักคงไม่เหลืออีกแล้ว ไรวี่แววของคนที่อยากชิดใกล้ จากที่เดินกุมมือก็พลาดกันไปไกลไม่มีใจให้กันเหมือนเคย เหมือนเคย เมื่อต่างคนต่างหมดรักต่างคนต่างรู้ดี ก็คงไม่มีอะไรดีกว่านี้ ถึงเวลาเอ่ยคำลาแล้วถึงเวลาจบเรื่องหัวใจ รักที่ทรมานเก็บไว้ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมาสองเราต้องอยู่อย่างทนฝืนสองคนกลมกลืนแต่น้ำตา คืนนี้คบกันไปยิ่งทำให้ใจของเรายิ่งล้า ต่างคนต่างเหนื่อยไป
และนั่นนะเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของเบล
ครับใช่ครับ
เพิ่งถ่ายกันเมื่อวานนี้
อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่เราทำเป็นคลิปพิเศษให้ดูใน YouTube ครับ แต่มิวสิกวิดีโอจริงๆเนี่ยเพิ่งถ่ายเสร็จไปเมื่อวันก่อนฮะ
ครับ อืม
เร็วๆนี้คงจะได้ดูกันครับ
เบิร์ดมีมิวสิกวิดีโอหลายตัวแล้วเหมือนกัน
อ่าเพลงนี้เพลงที่สี่
feedback กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคุณถือว่าเป็นศิลปินที่มีมิวสิกวิดีโอเยอะนะฮะ
ครับ
ถือว่าเยอะเลยนะฮะ
ก็เพลงที่สี่ก็ก็ดีครับ ยอดวิวก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ช่วยช่วยมาดูฮะ
อืม อยากถามว่า คืออย่างตอนแรกเนี่ยคนอาจจะรู้จักเพลงของเรา แต่ยังไม่รู้จักตัวตนของเราแล้ววันนี้เนี่ยคนรู้จักเพลงของเราและรู้จักตัวตนของเรา
ครับ ครับ
แล้วมีคนส่วนหนึ่งที่ชื่นชอบมากด้วย อยากถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณครับจริงๆแล้วก็เหมือนผมก็เป็นนักร้องตัวเล็กๆคนหนึ่งอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จหรือว่าเรามีชื่อเสียงอะไรมากมายขนาดนั้นน่ะแต่เราก็ดีใจที่เวลาเรา
ตั้งใจทำเพลงออกมาแล้วก็มีคนจำนวนหนึ่งรอฟังเพลงอยู่ครับแค่นี้ก็ก็ผมก็มีความสุขมากแล้วในการที่เราทำเพลงออกไปแล้วก็มีคนรอฟัง
ครับ อืม
อืม
แล้วนอกเหนือจากเอ่อเพลงที่ทำจะมีอย่างอื่นที่ทำอีกไหมฮะ
ก็เป็นดีเจอยู่ที่ Chill เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า
นั่นไง
อืมจัดวันไหนบ้างครับ
ครับที่ A-Time
อืม
จัดทุกวันเลยครับจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นครับแต่อาจจะมีหายหายไปร้องเพลงบ้างนะ
อืม
รับจ็อบช่วงรับจ็อบ
<laughs> มีคนมาแทนแล้วเขาก็บ่น
อ่าฮะ
<laughs> เบลไปรับจ็อบอีกแล้ว
ครับ
เขาไม่ค่อยขาดหรอกขาดหรอไม่
เยอะเหมือนกันครับ
นะโอเคน่ะ
ก็เสียวๆอยู่ครับว่าจะโดนไหมปีหน้าจะอยู่ไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าชีวิตในวงการบันเทิงเนี่ย
ครับ
อยากคิดอยากจะเล่นหนังเล่นละครเล่นอะไรแม่งมา
ผมเป็นคนชอบดูหนังมากครับ
แล้วให้ถ้าผมมีโอกาสเล่นหนังเล่นไหม
ก็ถ้า ถ้ามีก็ไม่ไม่พลาดแน่นอนครับแต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีไหมแต่ถ้ามีโอกาสมาก็คงอยากจะลองเพื่อเป็นประสบการณ์ชีวิตครับ
อืม แล้วถามจริงว่า คนบอกคุณจะต้องร้องแต่เพลงเศร้า
ฮะ
แดนซ์บ้างเป็นไหมเพลงแดนแดนแบบว่าไอซ์รันยู
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอเป็นแนวของคุณได้ไหมหรือจะต้อง
อืมเออ
เป็น
ของคุณจะต้องเป็นแบบโอ้โหอกหักอย่างเดียวแบบชีวิตเศร้าอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็ไม่ต้องเศร้าอย่างเดียวก็ได้เพราะใน Good Afternoon เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่สนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
มีเดียม
อืมอืม
แล้วก็เพลงเร็วกว่านี้ก็มีแต่ถ้าเป็นแดนซ์แบบไอซ์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะกับผมของผมอาจจะถ้าเต้นขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นแบบอย่างดิสโก้
อืม
funky อะไรแบบนี้ก็คงจะสนุกขึ้นกว่านี้ครับ
อืม
อืม จริงๆแล้ววันนี้คนที่รู้จักตัวตนคุณมากคุณคุณเป็นคนยังไงกันแน่
ก็ผมก็เป็นคนปกติ ทุกคนก็คือเวลาเจอกันใหม่ๆอาจจะเกรงคือผมเป็นคนที่แบบว่า
อ่า
อาจจะไม่ใช่คนที่แบบเดินเข้าไปแล้วแบบสวัสดีทักทายหาเรื่องคุยกับใครก็ได้อะไรแบบนี้แต่พอได้คุ้นเคยกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยเจอพี่มดดำสัก ยี่สิบทีก็อาจจะแบบพี่มดดำเป็นไงบ้างก็
ยี่สิบทีโอ้ คนอื่นอาจจะสักประมาณห้าทีแต่พี่มดดำนี่ต้องยี่สิบที
ไม่ไม่แบบยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆคือผมอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คือเข้าใจคือแบบเป็นคนที่แบบ อาจจะมีการเขินอายเออโลกส่วนตัวสูง
เขามีโลกส่วนตัวสูง เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแรกๆฉันเกลียดมาก
แล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ
ทำไม ทำไมพี่
ตอนนี้โอเคไหมก็คือหลังๆก็สนิทกันมากคือทุกคนน่ะทั้งบริษัท
ครับ
คือแรกๆคือพวกฉันจะเป็นกลุ่มก้อน
อ่า
ครับ
เอ๊ะทำไมเขาแตกกลุ่มวะอะไรเงี้ยนึกออกไหมคือเขาจะมีโลกส่วนตัวเขาสูง
แบบมัน คือผมอยากคุยกับทุกคนนะแต่บางทีเราไม่รู้จะเดินเข้าไปคุยเรื่องอะไร
ไม่รู้ไม่รู้จะเปิด topic อะไรอย่างนี้เดี๋ยวหาว่าเอ๊ะเสลอหรือเปล่าบางทีอาจจะกลัวว่าแบบเดินเข้าไปมันจะแป่งๆอย่างนี้ใช่ไหมเป็นคนขี้อายก็เป็นอย่างนี้แหละจริงๆแต่ก่อนก็เป็น
ใช่ใช่ใช่ อะไรแบบนี้แต่จริงๆก็ ครับ ขอบคุณมากนะเข้าใจผมมากเลย
เนี่ยเข้าใจแต่แต่ก่อนจะเป็นแต่ก่อนจะเป็น
เอาละครับไปฝากถึงอัลบั้ม Good Afternoon นะ พี อาร์ ทำหน้าเบะๆงั้นหมายความว่าอะไรฮะ แม่ฉันเห็น พี อาร์ ทำหน้าเบะปากนะฮะ อ่ะให้ฝากถึงเอ่ออัลบั้มชุดนี้นะครับน้องครับ
ครับก็เป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกนะครับก็ฟังกันไปแล้วสามเพลงตอบได้ไหมว่าได้ไหมแสนล้านนาทีแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับตอนนี้คือกำลังจะปล่อยซิงเกิลที่สี่จะเป็นเพลงเศร้าเพลงแรกหลังจากฟังเพลงรักมาสามเพลงแล้วครับก็ฝากติดตามอัลบั้มนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับยังมีเพลงอยู่ในอัลบั้มอีก
ครับ
เต็มไปหมดเลย
หลายเพลงที่อยากจะให้ฟังครับก็คงจะทยอยทำมิวสิกวิดีโอแล้วก็ปล่อยเป็นซิงเกิลมาให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆครับ
Special Project จะมีอะไรอีกไหมฮะ
ปีหน้ามีโปรเจกต์พิเศษที่พรุ่งนี้กำลังจะไปอัดเสียงครับก็อยากให้ติดตามต่อไปก็คงจะมีเพลงมาให้ฟังกันเรื่อยๆครับผม
อืม แวะเวียนมาเยี่ยมพี่บ้างนะน้อง
ยินดีครับ
เอาละครับฝากให้ดาวน์โหลดยังไงได้บ้าง
ก็ดอกจันหนึ่งสองสามนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งสามแล้วกดโทรออกนะครับ แล้วก็อยากจะใกล้ชิดกันมากกว่านี้ ให้ผม เอ๊ะอยากจะรู้ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนบ้างก็ follow Twitter ได้ที่ แอท เบล underscore สุพล นะครับผม
อ่ะขึ้นหน่อยนะฮะนี่เห็นไหมเห็นไหมฮะฉันดอกจันให้เลยนะฮะนี
โอ้โหสุดยอดครับพี่
ด่อกจันหนึ่งศูนย์สอง
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกหน่อยแน่ นี่แน่ ขึ้นนะฮะ เอาอีกทวิตเตอร์ยังไงอีกอ่ะบอกเขาฮะ
แอท เบล underscore สุพล ครับ ก็ follow กันได้ครับผม
อืม follow กันได้ คืนนี้ก็พอสมควรวันนี้เราเอาศิลปินมาถึงสองแบบสองสไตล์น้องจากบ้านเออ
ครับ
Academy Fantasia True Academy Fantasia แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเพลงเขาเนี่ยดังเยอะเสียเหลือเกินแต่หลายคนฮะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเพราะบางทีรายการเดี๋ยวนี้รายการเพลงไปเปิดดึกๆนี่ใช่ไหมไปเปิดห้าทุ่มเที่ยงคืนคนทำงานเขาจะนอนแล้ว
เอ เอฟ นอน
ครับ
เอ๊ะเพลงเป็นของใคร
นอนหลับกันหมดแล้ว
วันนี้ขอให้มอบหน้าที่คุณให้ส่งท่านผู้ชมเข้าห้องนอนหน่อย สักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับขอบคุณคุณเบลครับที่วันนี้แวะเวียนมารายการของเรา
ขอบคุณมากครับพี่มด
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นทวิตเตอร์ให้คุณนะฮะ สำหรับกับการดาวน์โหลดเพลงคุณไม่ต้องขึ้นไปเรื่อยๆในระหว่างคุณร้องขอบคุณคุณเอิร์ธครับที่วันนี้แวะเวียนมา
ขอบคุณครับพี่มดครับ
ครับเดี๋ยวที่มาอีกวันหนึ่ง
มาครับ
นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามรายการของเราพรุ่งนี้กลับมาเจอกันพรุ่งนี้จะเออสัมภาษณ์ พยายามอาทิตย์นี้จะสัมภาษณ์เออพันตำรวจเอกชัยรบเกี่ยวกับเรื่องเออพญานาคขึ้นแต่เมื่อวันศุกร์ปรากฏว่าขึ้นขึ้นฮะ
พญานาค สรุปว่าขึ้นไหมฮะ ขึ้นนะฮะ
ขึ้นนะครับเราก็จะพูดถึงไม่ได้พูดถึงเนื่องจากรายการเราเต็ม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 มาตลอดยังไม่มีโอกาสได้จะต้องหาโอกาสสัมภาษณ์ไม่พรุ่งนี้ก็วันพฤหัส
ครับ ครับ
คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โลกทั้งหมุนสร้างแต่ความแปรผัน เธอและฉันไม่พ้นต้องเปลี่ยนผันตาม จากไม่รักที่ซึ้งกลับเป็นรักที่ช้ำมีแต่ความเสียใจเสียใจ คำว่ารักคงไม่เหลืออีกแล้ว ไร้วี่แววของคนที่อยากชิดใกล้ จากที่เดิมกุมมือก็พลาดกันไปไกลไม่มีใจให้กันเหมือนเคย เหมือนเคย เมื่อต่างคนต่างหมดรักต่างคนต่างรู้ดี ก็คงไม่มีอะไรดีกว่านี้ ถึงเวลาเอ่ คำลาแล้วถึงเวลาจบเรื่องหัวใจ รักที่ทรมานเก็บไว้ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมาสองเราต้องอยู่อย่างทนฝืนสองคนกลำกลืนและน้ำตาคืนที่คบกันไปยิ่งทำให้ใจของเรายิ่งล้า ต่างคนต่างเหนื่อยไป